ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่ห้าสิบแปดจากพระสุตตันตปิฎกขุตตกนิกายอุทาน นันทวัคปิณฑปาตสูตรที่แปดในขณะที่พระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้น สุส่วนหนึ่งได้ระลึกถึงว่าขณะที่เที่ยวบิณฑบาตนั้นจะเป็นที่นับถือเคารพของคฤหัสถ์ทั้งหลายและได้รสอาหารอันเลิศเป็นต้นพระบรมศาสดานั้นได้เสด็จออกจากที่เร้นและได้ตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่าเธอทั้งหลายนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไรและเรื่องอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนาค้างไว้ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาตในเวลาภายหลังภัตได้นั่งประชุมกันในโรงกลมใกล้ต้นกลุ่มเกิดการสนทนากันในระหว่างว่าผู้มีอายุทั้งหลายภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรเมื่อเที่ยวบิณฑบาตย่อมได้เห็นรูปอันเป็นที่พอใจด้วยตาข้อความละ ทั้งเราทั้งหลายก็จักเป็นผู้ที่มหาชนสักการะเคารพนับถือบูชายกย่องขณะเที่ยวบิณฑบาตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายค้างการสนทนาเรื่องนี้แลค้างอยู่ ก็พอดีพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายการที่เธอทั้งหลายกล่าวเรื่องเห็นปานนี้นั้นไม่สมควรแก่เธอผู้เป็นกุลบุตรออกบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธาเลย ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายประชุมกันแล้วควรกระทำกิจสองประการคือการกล่าวธรรมะหรือความเป็นผู้นิ่งอย่างพระอริยะลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเหนือความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าหากภิกษุไม่อาศัยเสียงสรรเสริญแล้วเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมรักใครซึ่งภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรผู้เลี้ยงตนมิใช่ผู้เลี้ยงคนอื่นผู้คงที่บิณฑปาตะสูตรที่แปดจบ อรรถกถาปิณฑปาตะสูตรปิณฑปาตะสูตรที่แปดมีวินิจฉัยดังต่อไปนี้คำว่าภายหลังอาหารในวงเล็บปัจฉาภัตตัง ความว่าสำหรับภิกษุผู้ถือเอกาสนิกังคะธุดงค์ในวงเล็บฉันมื้อเดียวและคลุปัจฉาภัตติกังคะธุดงค์ในวงเล็บฉันในบาตรผู้ฉันอาหารเช้าแล้วอาหารก่อนเที่ยงก็ถือเป็นปัจฉาภัตอยู่นั่นเองแต่ในที่นี้ในวงเล็บอาหารที่ฉันภายหลังอาหารตามปกตินั้นแหละพึงทราบว่าเป็นปัจฉาภัตคำว่ากลับจากบิณฑบาตในวงเล็บปิณฑปาตะปฏิกันตานังความว่าผู้กลับจากบิณฑบาตคือกลับจากบิณฑบาตนั้นโดยทำภัตกิจให้สำเร็จหลังจากบิณฑบาตคำว่ากเรริในคำว่ากเรริมันดาระมาเร เป็นชื่อของไม้กลุ่มเล่ากันว่าไม้กลุ่มนั้นตั้งอยู่ระหว่างมณฑปศาลากับพระคันธกุฎีด้วยเหตุนั้นพระคันธกุฎีท่านก็เรียกว่ากเรริกุติกาด้วยมณฑปก็ดีศาลาก็ดีท่านเรียกว่ากเรริมนดระมาระในวงเล็บ โรงกลมใกล้ต้นไม้กลุ่มเพราะเหตุไรเพราะมีโรงกลมกล่าวคือศาลาที่นั่งซึ่งสร้างไว้ไม่ไกลต้นกลุ่มนั้นอาจารย์บางพวกเรียกสิ่งมีหลังคาที่มุงด้วยหญ้าและใบไม้ ฝนไม่รั่วรดว่าโรงกลมอาจารย์อีกพวกหนึ่งเรียกมณฑปที่มุงด้วยเถาวัลย์มีอติมุตตกะเถาวัลย์เป็นต้นว่าโรงกลมคำว่าตามกาลอันสมควรในวงเล็บกาเลนะกาลังได้แก่ในระหว่างเวลาหนึ่งหนึ่งในสมัยนั้นๆคำว่าอันเป็นที่พอใจในวงเล็บมนาปิเก แปลว่าน่าเจริญใจ คือรูปที่น่ารักที่น่าปรารถนาก็ความเป็นอิทธารมและอนิถารมย่อมขึ้นอยู่กับบุคคลและทวารเพราะความเป็นอิทธารมและอนิถารมนั้นเข้าใจกันว่าเป็นสิ่งน่าปรารถนาสำหรับคนบางคนไม่น่าปรารถนาสำหรับคนบางคน สมมุติกันว่าไม่น่าปรารถนาสำหรับคนบางคน น่าปรารถนาสำหรับคนบางคนอันหนึ่งน่าปรารถนาสำหรับทวารหนึ่งไม่น่าปรารถนาสำหรับอีกทวารหนึ่งแต่ในที่นี้พึงทราบว่า ต่างกันไปตามอำนาจวิบากจริงอยู่กุศลวิบากย่อมน่าปรารถนาโดยส่วนเดียวอกุศลวิบากไม่น่าปรารถนาเลยแล ข้อว่าจักเห็นรูปด้วยตาในวงเล็บจักขุนารูเปปัสสิตุงความว่าภิกษุไปสู่บ้านเพื่อบิณฑบาตเมื่อพวกอุบาสกนิมนต์ให้เข้าไปในบ้านปูอาสนะ และกั้นผ้าเพดานเป็นต้นถวายเพื่อทำการบูชาสักการะได้เห็นรูปที่น่ายินดีกล่าวคือรูปที่รุ่งเรืองด้วยความงดงามต่างๆและรูปที่มีวิญญาณครองอย่างอื่นด้วยวิญญาณอันเป็นไปทางจักษุทวารคำว่าได้ฟังเสียงในวงเล็บสัทเทความว่าในทำนองเดียวกันภิกษุเข้าไปสู่เรือนอิสระชน ได้ยินเสียงเพลงขับและประโคมที่เขาบรรเลงเพื่ออิสระชนเหล่านั้นคำว่าได้ดมกลิ่นในวงเล็บคันเท ความว่าเพื่อดมกลิ่นมีกลิ่นดอกไม้และกลิ่นธูปเป็นต้นในทำนองเดียวกันที่เขาเหล่านั้นน้อมนำเข้าไปเพื่อเป็นการบูชาและสักการะก็เหมือนกันคำว่าได้ลิ้มรสในวงเล็บระเส ความว่าเพื่อลิ้มรสเลิศต่างๆในการบริโภคอาหารที่เขาเหล่านั้นถวายคำว่าได้ถูกต้องโผฏฐัพพะในวงเล็บโผฏฐัพเพ ความว่าเพื่อถูกต้องโผฏฐัพพารมณ์เป็นสุขสัมผัสในเวลานั่งบนอาสนะเครื่องปูลาดที่มีค่ามากก็แลครั้นระบุถึงการได้อิทธารมณ์ที่เป็นไปทางทวารห้าดังกล่าวมาแล้วนี้บัดนี้เพื่อแสดงการได้อิทธารมณ์ที่เป็นไปทางมโนทวารพวกภิกษุจึงกล่าวว่าคำว่าเป็นผู้ที่มหาชนสักการะข้อความละคำนั้นมีความหมายดังกล่าวมาแล้วนั้นแล ถามว่าก็ในยานี้ในวงเล็บคือการได้รับสักการะเป็นต้น ไม่ใช้สำหรับภิกษุผู้ไม่ถือบิณฑบาตเป็นวัตรย่อมไม่ได้ใช่ไหม ตอบว่าได้ เพราะในเวลาที่ภิกษุเหล่านั้นเข้าไปยังบ้าน เพื่อนิมันตภัตและสลากภัตเป็นต้น อุบาสกทั้งหลาย ผู้มีสมบัติมาก ยังคงทำสักการะและความนับถือตามปกติอยู่ แต่การได้นั้นไม่แน่นอน สำหรับภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรได้เสมอไป ภิกษุเหล่านั้นกล่าวอย่างนั้น เพราะเห็นการบูชาและสักการะที่เขาทำในบ้านนั้นดำรงอยู่ในทางไม่แล่นออกจากทุกข์ เพราะเห็นแก่สักการะจึงไม่ใส่ใจโดยแยบคาย ด้วยเหตุนั้นนั้นแล ท่านจึงกล่าวด้วยคำมีอาทิว่า ผิฉะนั้นเราทั้งหลายจงถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรเถิด บรรดาคำเหล่านั้นศัพท์ว่าหันทะเป็นนิบาตใช้ในอรรถว่ายินยอมคำว่า ลัจฉามะเท่ากับอภิสามะในวงเล็บจักได้คำว่าเตโนปสังกมิความว่าพระองค์ประทับนั่งในพระคันธกุฎีมีกลิ่นหอมนั้นทรงสดับการเจรจาปราศัยนั้นของภิกษุเหล่านั้นจึงเสด็จเข้าไปยังโรงกลม ด้วยหมายพระทัยว่าภิกษุเหล่านี้บวชในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้เช่นเราแม้อยู่ในวิหารเดียวกันกับเราก็ยังใช้ถ้อยคำโดยไม่ใส่ใจให้ถูกต้องอย่างนี้ไม่ประพฤติในการขัดเกลาเอาเถิดเราจะห้ามภิกษุเหล่านั้นจากความคิดนั้นแล้วให้ตั้งอยู่ในธรรมะเป็นเครื่องอยู่ขัดเกลาคำที่เหลือมีใจความดังกล่าวมาแล้วนั้นแล คำว่าทรงทราบเหนือความนั้นแล้วในวงเล็บเอตมัตถังวิทิตวาความว่าทรงทราบเหนือความนี้ว่าแม้เทพทั้งหลายคิดว่าภิกษุนั้นปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสเพื่อทำตัณหาให้เหือดแห้งด้วยธรรมะเป็นเครื่องขัดเกลาคือมักน้อยและสันโดษย่อมกระยิมต่อภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรเกิดความเอื้อเฟื้อในการปฏิบัติประพฤติรักใคร่ต่อท่านไม่ใช่เพราะอย่างอื่นจากนี้จึงทรงเปล่งอุทานนี้อันแสดงเนื้อความนั้น ในคำอุทานนั้นข้อว่าหากภิกษุไม่อาศัยเถียงสรรเสริญในวงเล็บโนเจสิโลกนิสิโตความว่าหากไม่อยากได้ความสรรเสริญกล่าวคือเสียงที่ชนเหล่าอื่นยกย่องเช่นว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้มักน้อยสันโดษมีความประพฤติขัดเกลาจริงๆอีกอย่างหนึ่งชื่อเสียงได้แก่การกล่าวชมเชยต่อหน้า คำสรรเสริญได้แก่การชมเชยลับหลังหรือความเป็นผู้มียศที่แผ่กระจายไป คำที่เหลือมีใจความดังกล่าวไว้ในสูตรก่อนหน้านั้นแล้ว อรรถกถาปิณฑปาตะสูตรที่แปดจบ พระสูตรที่เก้าสิปปสูตรว่าด้วยภิกษุสนทนากันเรื่องศิลปะ ข้อที่แปดสิบสามข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถีก็สมัยนั้นแลภิกษุจำนวนมากกลับจากบิณฑบาตภายหลังภัตได้นั่งประชุมกันในโรงกลมเกิดการสนทนาขึ้นในระหว่างว่าผู้มีอายุทั้งหลายใครหนอแลรู้ศิลปะใครศึกษาศิลปะอะไรมาบ้างศิลปะอย่างไหนเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะเกี่ยวกับช้างเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะเกี่ยวกับม้าเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะเกี่ยวกับรถเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะในการยิงธนูเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะทางอาวุธเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะทางนับนิ้วมือเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะในการคำนวณเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะนับประมวลเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะในการขีดเขียนเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลาย บางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะในการแต่งกาบกลอนเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะในทางโลกายตศาสตร์เป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะเกี่ยวกับกฎหมายเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นค้างการสนทนาในระหว่างไว้เพียงนี้ครั้งนั้นแลเป็นเวลาเย็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากที่เร้นได้เสด็จเข้าไปยังโรงกลมประทับนั่งณอาสนะที่ปูลาดไว้ครั้นประทับนั่งแล้วรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายนั่งสนทนาด้วยเรื่องอะไรกันและเรื่องอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนาค้างไว้ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวโรกาสข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตได้นั่งประชุมกันในโรงกลมเกิดการสนทนากันในระหว่างว่าผู้มีอายุทั้งหลายใครหนอแล รู้ศิลปะข้อความละบางพวกกล่าวอย่างนี้ว่าศิลปะเกี่ยวกับกฎหมายเป็นยอดแห่งศิลปะทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายค้างการสนทนาเรื่องนี้แลไว้ ก็พอดีพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาถึงพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายการที่เธอทั้งหลายกล่าวเรื่องเห็นปานนี้นั้นไม่สมควรแก่เธอผู้เป็นกุลบุตรออกบวชเป็นบรรพชิตด้วยศรัทธาเลยภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายประชุมกันแล้วควรกระทำกิจสองประการคือการกล่าวธรรมะ หรือความเป็นผู้นิ่งอย่างพระอริยะ ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าผู้ไม่อาศัยศิลปะเลี้ยงชีพเป็นผู้เบามุ่งทำประโยชน์สำรวมอินทรีย์พ้นแล้วในธรรมะทั้งปวงไม่มีที่อยู่เที่ยวไป ไม่ยึดถือว่าของเราไม่มีความหวัง ผู้นั้นกำจัดมารได้แล้วเป็นผู้เที่ยวไปผู้เดียวชื่อว่าเป็นภิกษุ สิปปสูตรที่เก้าจบ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระวีระเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นสรณะอันเกษม ทรงหลั่งรถหมู่มนุษย์และเทวดา ด้วยน้ำคือพระปัญญาจักษุ เป็นประดุจห้วงน้ำที่ดับความเร่าร้อน มิได้ทรงหวั่นไหว เพราะโลกธรรม ตรัสรู้โดยไม่มีผู้ตั้งตนให้ ผู้อันบุคคลที่เป็นข้าศึกยอมกราบกราน ทรงแกล้วกล้าองอาจ ทรงเป็นผู้ชำนะในที่ทั้งปวง ด้วยเสียงกล่าว แม้ในที่เดิน ที่ยืน ที่นั่ง และที่นอนด้วย ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ พระพุทธเจ้าค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ